ตอนที่สี่ ผู้มาเยือนยามอัสดง
นี่คือไกเวอร์อีกคนอย่างนั้นเหรอ
ตกใจแล้วสินะโชคุง unit ที่นายครอบครองอยู่มีอยู่ด้วยกันสามอันไงเรา
สามอันเหรอ
unit จะรวมเข้ากับร่างกายและทำให้ร่างต้นมีพลังเพิ่มมากขึ้น จนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อนำ Control Metal ที่สามารถควบคุมและหยุดยั้งการเติบโตของพลังงานมาประกอบเข้าด้วยกัน ก็จะสามารถควบคุมการสวมถอดชุดเกราะได้ซึ่งเรียกว่าระบบเกราะชีวะ นี่ก็คือ unit ไกเวอร์นั่นเอง
อ๋อฮะ
ฉันเองก็อธิบายวิชาชีวะไม่เก่งซะด้วย
นี่พวกนาย จริงๆแล้วเป็นใครกันแน่
สักวันก็จะเข้าใจเองแต่ถ้าหากว่านายไปกับฉันตอนนี้นายก็จะรู้ได้ทันที ฉันจะบอกไว้ก่อนนะขืนดื้อดึงไปก็เปล่าประโยชน์นายไม่มีทางชนะฉันได้หรอกเอา ยอมมาด้วยกันเถอะไปที่ฐานโครโนสของพวกเรา
อย่าไปฟังที่มันพูดเชียวนะ เออมันเองก็ไม่ต่างไปจากนายหรอกนะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้จริงมา
ใช่สิยังไม่ได้จัดการกับนายเลยนี่นะ
ฮะ
ฮะโช
เออเออเออทั้งฉันและคุณเทสึโร่ไม่เชื่อที่นายพูดหรอก
ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่ออมมือให้แล้วนะ ฉันจะสอนบทเรียนให้กับนายเอง
งั้นก็มาทางนี้
โช
ระบบทำความร้อนใน unit ช่วยในการสร้างเลเซอร์อินฟราเรด พวกเราเรียกมันว่า Heat Beam ใบมีดความถี่สูง การสั่นด้วยความถี่สูงทำให้ตัดทุกอย่างขาดได้อย่างง่ายดาย
โอ้ โอ้
ดูเหมือนว่านายยังใช้มันได้ไม่คล่องเลยนะ
หน่อยแน่เฮ้ย เฮ้ยโอ้
นายสอบตกแล้ว
ฮะ
เฮ้ยนั่นมัน ใครเป็นคนยิงน่ะถ้าหากสวม unit เหมือนกันแล้วแล้วก็ ความแตกต่างด้านพลังก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ชำนาญด้านการต่อสู้แล้วแล้วก็ โชหวังว่าคงไม่เป็นไรนะ โช
เมื่อกี้นี่เป็นอาวุธสุดยอดของไกเวอร์เรียกว่า Mega Smasher แต่ถึงยังไงก็ตามหลังจากยิงไปแล้วต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการสะสมพลังตอนนี้คงรู้แล้วสินะ ถ้าหากว่าพวกเราสวม unit เหมือนกันแล้วก็ใช่ว่าทุกคนจะต้องเก่งเหมือนกันเสมอไป และจากที่ได้พูดมานี้ ทำให้ฉันสามารถพานายกลับไปได้ ในฐานะตัวอย่างชิ้นสำคัญ
เอ่อฉันไม่ยอมให้นนาย ทำได้หรอก
ยังไม่เข้าใจอีกเลย ถ้าหากยังขัดขืนอีกแล้วก็
เอ๊ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โช หนีเร็วตอนนี้เราเป็นโอกาสแล้วนะ เร็วสิเร็วเข้าโช
เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนีไปแล้วเหรอ แต่ว่านี่มันนี่มันอะไรกันฮะ
สมองปกติ โครงสร้าง ดี เอ็น เอ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ภูมิคุ้มกันก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับ
อย่างงั้นเหรอ
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ผมก็เลยบอกอะไรท่านไม่ได้นะครับ ถึงตรวจไม่พบความผิดปกติ แต่ผมคิดว่า มันอาจจะเกิดปัญหาที่ระบบควบคุมหลักก็ได้นะครับท่าน
ฮะ ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ครับ วันนี้พ่อทำโอทีเหรอครับ พอดีวันนี้คุณเทสโร่น่ะเขาขอให้ผมมาช่วยงานของชมรมค้นคว้าเรื่องไซไฟที่บ้านเขานะครับคืนนี้เขาจะไม่กลับบ้านนะครับ เออครับ ครับ ครับ ฉันไม่ชอบการโกหกเลยจริงๆ
ยังไงก็ตามตอนนี้พวกเราควรจะอยู่รวมกันไว้ดีกว่า ตั้งแต่นายรู้เรื่องไกเวอร์อันตรายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะโชเข้าใจมาฮะ เป็นไรไป
คุณเทสโร่ คิดว่ายังไง เกี่ยวกับไกเวอร์อีกคนนึงเนี่ย
เมื่อได้ยินมาว่า unit มีอยู่ทั้งหมดสามอันใช่ไหมล่ะงั้นก็แปลว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่สามารถแปลงร่างเป็นไกเวอร์ได้อะนะโช
เมื่อกี้
อ๋อ
เหตุการณ์เมื่อกี้ มันคืออะไรกันนะ
เอ๊ะ อ๋อตอนนั้นน่ะ นั่นน่ะสินะ มันคืออะไรกันนะ
พี่คะข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ
อืมเอ้า อย่าคิดอะไรให้มันมากเกินไปจะดีกว่าไปไปกินข้าวกันได้แล้วนะ
โอ้โหน่าอร่อยจัง
ทานก่อนนะครับ
ทานก่อนนะครับ อืมอืม มิสกิทำอาหารอร่อยจังเลยอ่ะ
ขอบใจจ้ะ
อ๋ออืม
อืมไปไหนหรอ
หนูจะไปทานข้าวบนห้องเชิญเพื่อนรักสองคนคุยกันตามสบาย
เออเอฟ
อ๋อนี่ไม่มาทานด้วยกันเหรอเนี่ยฮะ ตอนเด็กๆพวกเราสามคนยังเคยอาบน้ำด้วยกันนอนด้วยกันเลยนี่นะอย่าคิดมากเลยนะ เอออุ้ยดุ
บ้าที่สุดเลย
อื
เออ
ม
คุณคุณเทสึโร่
อืม
พูดเหมือนเป็นพ่อเลยนะครับ
โอ้ยอย่างนั้นเหรอ
นี่คุณเทสึโร่ ผมมาอยู่ที่นี่เนี่ย แล้วมิสกิจังจะไม่ตกอยู่ในอันตรายตามผมไปด้วยเหรอครับ
เฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่าตอนที่เกิดอันตรายคนที่จะช่วยเธอได้ก็มีแต่นายคนเดียวเท่านั้นไม่ใช่เหรอฮะโช
งงั้นเหรอครับ
อืม
เออฮะ
เฮ้ย
เออฮะ
มิสุกิ
มิสกิ
เฮ้ย มิสุกิ
โอ้โอ้
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยเจ็บมาก
เอ่อ
เจ็บจังเลย
มิส กิ
เออเฮ้ย
ไม่ ไม่เป็นอะไรนะ
อุ้ยวายนี่นี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาลืมตัวเออครับ
อุ้ย แล้วก็ปิดประตูด้วย
เดี๋ยวนี้เลยครับ
บ้าจริงๆเลย
โอ้
ยินดีต้อนรับครับท่านผบ.
โปรดรอสักพักนะครับ unit ที่เหลืออีกสองอันสาขาญี่ปุ่นกำลังเร่งมือตามกลับมาอยู่ครับตอนนี้นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วฉันมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้แหละ
เอ๊ะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสาขาญี่ปุ่นจะขึ้นตรงต่อฉัน รีเฮียดกิโอคนนี้
ท่านผบ.กิวโอนี่เป็นข้อมูลโซอนอยของพวกเราครับเชิญเชิญชมครับ
ฉันเองก็เห็นด้วยที่โซอานอยสาขาญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมามีค่าแก่การประเมินผลงานแต่ว่า เซอร์บิบุต
ครับ
เขามีพละกำลังมากกว่าโกลเกลสามเท่าเลเซอร์มีพลังแรงสูงกว่าวามอแปดเท่าและเปี่ยมไปด้วยพละกำลังที่เหนือชั้นกว่าโซอานอยรุ่นปัจจุบันหลายขุมนัก
ไฮไฮเปอร์โซอันนอย อย่างนั้นเหรอเนี่ย
คงเข้าใจแล้วสินะ งานค้นคว้าของนายไม่ได้มีความดีความชอบต่อพวกเราเลยสักนิด
ไม่จริง
ฉันจะตัดสินโทษนายภายหลัง
ผมจะพาชมสถานที่เองครับ ท่านผบ.
ผู้ตรวจการลิสเกอร์ ได้ยินมาว่านายได้ครอบครอง unit กายเวอร์ซึ่งเป็นอาวุธสูงสุดของโครโนแล้วสินะ
ริสเกอร์ จะไม่ยอมทำงานพลาดเหมือนกับนายหรอก
รู้จักเขาด้วยเหรอ
ครับ เรามาจากศูนย์ฝึกเดียวกัน
เหรอ เซอร์บิบุต ฉันมีงานด่วนให้นายทำ
ครับงานอะไรเหรอครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คงจะกลับไปสู่ชีวิตปกติได้แล้วมั้งนะ
เออเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยสินะฮะ
อ่าฮะ
ยังไงก็ตามถ้าหากพวกเรายังอยู่ในเขตชุมชนเนี่ยพวกนั้นก็คงทำอะไรให้เป็นที่แตกตื่นไม่ได้หรอกจริงมั้ย
อืม หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
เอาละจะเริ่มกันหรือยังล่ะโช นายตามฉันมาเลยเร็วเข้า
เอ๊ะเอ๊ะนี่จะทำอะไรเหรอ
วันนี้ชมรมของเราได้รับอนุญาตให้ใช้ห้องโสตเพื่อทำกิจกรรมของชมรมค้นคว้าเรื่องไซไฟ
ฮะ เวลาแบบนี้เนี่ยนะ
ต้องเวลานี้ถึงจะทำได้มาเร็ว ทำเหมือนที่เคยสิโช
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของผู้ตรวจการริสเกอร์ที่ได้รวบรวมมาครับ ท่านผบ.รบกวนอะไรท่านหน่อยได้ไหมครับ
มีเรื่องอะไร
ขอให้เซอร์บิบุต ได้ดูข้อมูลนี้ก่อนส่งเขาออกไปจะได้ไหมครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเขาหรอก
อ๋อ
ห้องกระจายเสียง
รอเดี๋ยว
เอ่อ มีอะไรเหรอครับ
ขอฉันใส่เฮดโฟนก่อนนะ
เมื่อวานดูรายการนั้นหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ ดูสิ ดูสิอ๋อ
นัสึกิกับสมาชิกคนอื่นไม่เห็นมาเลย
ให้ตายสิพวกนั้นน่ะคิดว่าชมรมวิจัยเรื่องไซไฟเป็นอะไรกันแน่นะ ทั้งๆที่เป็นหนังที่ควรจะดูแท้ๆเชียวนะ ขอโทษนะครับผมเอากุญแจของห้องโสดมาคืนนะครับ โอ้ครับ
ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลยล่ะ
บางทีพวกเขาอาจจะแอบอยู่ก็ได้นะทุกคนไปไหนกันหมดนะ โอ้ใช่แล้วมิซุกิ อืม โทรไม่ติดนะไม่ได้เปิดมือถือเหรอเนี่ย
ฮะ เออเออ เออฮะ
เออฮะอะไรนะ
คุณเทสึโร่
พวกนี้มัน
พบเป้าหมายแล้ว ยังอยู่ในโรงเรียนอย่างที่คิดครับ
เฮ้ย โอ้ โซโซโซอานอย
หน่อยแน่ กายว่า
ว้าย โอ้ยโอ้ย แม้แต่ในโรงเรียนพวกนี้มันก็ยัง
คุณเทสึโร่ระวัง
สารละลายเหรอ
ฮะ โซอานอยเหรอ
เป็นแบบใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ไฮเปอร์โซอานอย แสดงให้ฉันดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง
ฮะ ฉันไม่รู้ว่าพวกแกรอดมาจากคลื่นสะกดจิตมาได้ยังไงแต่ว่าการที่พวกแกยังอยู่เนี่ยถือเป็นความผิดพลาดเข้ามาเลยกายว่า
นี่ อะไรกันเนี่ยกายว่าพันช์ทำอะไรมาไม่ได้เลยเหรอโอ้โอ้
เซอร์บิบุสเริ่มสู้กับกายเวอร์แล้ว
ท่านผบ
ไปได้เซอร์บิบุสแสดงพลังของไฮเปอร์โซอานอยให้มันได้เห็นซะ
เอานี่ไปกิน
ฮะนี่ไม่ได้ผลเลยเหรอ
ฮะ การโจมตีกระจอกแบบนั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ถ้าอย่างนั้นลองนี่หน่อยเป็นไง โอ้โอ้โอ้ย โอ้ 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 ใบมีดความถี่สูงของฉัน
สารละลายเนี่ยแม้แต่เหล็กกล้ายังจะสามารถละลายได้เกราะของแกป้องกันอะไรแกไม่ได้หรอกเจ้าหนู
แข็งแกร่งมากแตกต่างจากโซอันน้อยที่เคยต่อสู้มาเลย
หน่อยแน่ นี่
เมกาสแมชเชอร์ล่ะแกจะจะพังที่นี่หรือยังไง
อี
เสียเวลากับแกมามากแล้วเจ้ามือสมัครเล่น
โอ้
เสียงเสียงนั่นมันอะไรกันเนี่ย
ฮะ ที่โรงเรียนนี่
เร็วเข้า
โอ้ โอ้
โซอนอยของสาขาญี่ปุ่นทำอะไรแกไม่ได้สินะ
เอ้ย
พลังของแกเอาชนะเซอร์บิบุตคนนี้ไม่ได้หรอกเสียใจด้วยไอ้น้อง
เออ เฮ้ย สัตว์สัตว์ประหลาดนี่
คุณธนากะครับ
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยที
อย่าอย่านะ
คุณคุณคุณธนากะ
แกแก งอ ทั้งพลังหมัดทั้งเฮดบีมต่างก็ทำอะไรมันไม่ได้ ฉันอยากได้พลังที่สามารถล้มมันได้
พลังของแกนะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
พพลังนี้มัน
อะไรกันเนี่ย เอาไปกิน
อะไรกันเนี่ยอาวุธนั่น ตอนที่ยิงรู้สึกว่าอากาศรอบๆจะบิดเบี้ยวไปด้วยนะ
โอ้ยแกแก
อย่าได้ประมาทเซอร์บิบุต
นายท่านนายท่าน
เมื่อกี้เป็นการโจมตีด้วยแรงดึงดูด ไม่ว่ายังไงก็ต้องตามดูกายเวอร์ไปอีกสักพัก
ขออภัยครับนายท่าน
กลับมาได้แล้ว พวกเราไม่อยากจะเสียนายไป
ครับ พูด
โอ้ย
คุณเทสึโร่
โอ้ย เอ่อเอ่อ คุณธนากะ คุณคุณธนากะ
แม้แต่คนที่ไม่เกี่ยวข้อง
คุณธนากะ
รู้สึกว่าเราจะค้นพบความสามารถอีกอย่างของกายเวอร์แล้ว แต่ดูเหมือนว่า unit กายเวอร์จะยังมีความสามารถอื่นซ่อนอยู่อีกมากสินะ
มิสุกิมิสุกิ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ กลับช้าจังเลยนะ
มิสุกิ
กลับจากโรงเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เออวันเนี้ยปวดหัวยังไงก็ไม่รู้สิ พอรู้สึกตัวก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะ
มิสุกิ
แปลกจังโอ๊ย
ดีใจจังเลยพี่เป็นห่วงเธอมากเลยรู้ไหม
โอ๊ยเดี๋ยวสิอะไรกันนะอยู่ๆก็พี่อะ
ดีจังเลย ไม่เป็นไรแล้ว
พวกมัน หาเราเจอที่โรงเรียนแล้ว